มาถึงคุณพิษสมัยบ้างคุณพิชสมัยมีปัญหาภูมิแพ้ใช่ค่ะเป็นผื่นลมพิษใช่ค่ะอัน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 ไหนเป็นประจําฮะอันที่เป็นประจำคือผื่นลมพิษนะคะผื่นลมพิษใช่เพราะว่าเวลาอากาศร้อนนี้ผื่นจะขึ้นอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นภูมิแพ้ครับอาจารย์อาจารย์น้ำไผครับก็เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งนะฮะอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ก็คือจะเป็นผื่นขึ้นใช่ค่ะเวลาที่เจออะไรโดนอะไรครับ คืออากาศร้อนๆอย่างนี้ค่ะมันจะเหงื่อออกอย่างนี้มันมันจะโดนฝุ่นในี้ยมันจะสะสมแล้วก็มันทําให้ผื่นขึ้นตามตามบริเวณไหนครับขึ้นตามตัวเลยค่ะขึ้นทุกส่วนเลยทุกส่วนในตัวใช่ค่ะอาการคือคันค่ะคันพอเกาก็เป็นแผลใช่ค่ะอ๋อแล้วแต่เป็นท่ออากาศร้อนใช่ค่ะอากาศเย็นๆไม่ขึ้นอากาศเย็นๆจะเป็นช่วงกลางคืนก็คือคัดจมูกจะหายใจไม่ออกเลย อ๋อทางนี้แสดงมีภูมิแพ้นะฮะอาการอย่างนี้นี่คือเป็นเป็นอาการที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามไม่มีสาเหตุหรือเปล่าอาจารย์คืเอ,อเข้าใจว่าในร่างกายของเขาคงมออีภูมิต้านทานไวกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็จะตอบสนองแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเร้าเนี่ยแตกต่างกันไปอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็แพ้อากาศบางคนก็แพ้ฝุ่นบางคนก็แพ้เก,าก,ากาสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ไปโดนสิ่งกระตุ้น ก็จะไม่เกิดกยังของคุณพีสมัยนี้เป็นมานานเนี่ยครับก็เป็นมานี่ปีหนึ่งแล้วค่ะที่เป็นเออเนี่ยเพิ่งเป็นปีเดียวเองครับอาจารยก็แล้วแต่เพราะว่าในสภาพแวดล้อมของเราทุกวันนี้มลภาวะมันเยอะครับมันก็อาจจะเข้าไปแล้วก็ทําให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเปลี่ยนแปลงไปทําให้ไวต่อสิ่งเร้าอะไรแปลกๆขึ้นมาคือมันไม่มีสาเหตุบอกได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เอออันนี้เราบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะอ่าแต่ถ้าเกิดเราไปโดนสิ่งกระตุ้นมันก็จะมีอาการที่เราแพ้อ่านะคะอ้าวล่ะเสร็จแล้วทํายังไงฮะตอนเป็นเป็นทีก็ไปหาหมอค่ะต้องไปหาหมอใช่ค่ะคุณหมอให้ยาคือจะให้ยาแก้แพ้แล้วก็ยาแก้แก้หวัดมานะคะแก้วัดมาอ่าเสร็จแล้วก็พอเป็นก็ทานใช่ค่ะแล้วทานแล้วทํางานได้หรอฮะเพราะว่าทานยาพวกนี้มันจะง่วงหรือเปล่า ก็ก็ไม่ได้ทํางานกลางคืนนะค่ะทำกลางวันคือเป็นกิจการส่วนตัวนะคะออกไม่ก็ทํากลางวันแต่พอตอนทานยาเข้าไปจะจะจะง่วงจะง่วงไหมฮะใช่ค่ะง่วงง่วงแล้วทํำยังไงฮะก็ทํางานไม่ได้ใชฮะหรืออ้งานได้ก็ฝืนเอานะคะโอ้ใช้ฝืนเอาเป็นอย่างนี้นานหรือยังครับก็ช่วงหลังมาจะเป็นหนักนะคะรุนแรงยังไงครับถึงขั้นต้องฉีดยาหือม คุณหมอบอกก็ต้องฉีดยาเพราะอะไรฮะฉีดยาคือเวลาทานยาเข้าไปแล้วมันก็ไม่หายนะคะยังไม่หายใช่ซึ่งเดิมทีคือเคยทานพอเป็นปุ๊บทานค่ะหายค่ะเสร็จแล้วยังไงฮะตอนหลังคือมันรุนแรงขนาดที่ทานยาเข้าไปทานยาเข้าไปก็ไม่หายก็เป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะเป็นกี่วันถึงถึงเป็นอาทิตย์เลยโอ้หายไม่หายเป็นอาทิตย์เลยใช่ค่ะ ก็เลยต้องไปหาคุณหมอใช่ค่ะคุณหมอใช้วิธีฉีดยาใช่ค่ะยาที่ฉีดคืออะไรครับอาจารย์ครับพอจะสันนิษฐานได้ไหมก็คงเป็นยาแก้แพ้นะคะแต่แบบแต่ถ้าหายใจไม่ออกอะไรเขาก็อาจจะฉีดยาขยายหลอดลมให้บ้างอืไปหาหมอฉีดยามานานหรือยังครับกี่ครั้งฮะก็ก็หลายครั้งค่ะหลายครั้งแล้วใช่ค่ะ โอ้แสดงว่ายาเอาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วค่ะเหมือนเหมือนมันสะสมมากขึ้นไปเรื่อยใช่ค่ะเพราะว่าทํางานเกี่ยวอยู่ข้างทางอย่างนี้ฝนมันก็รับมาเรื่อยๆนะคะอืมอยู่อยู่ข้างทางใช่โดนความร้อนใช่แล้วก็ฝนควันเนี่ยฝนหูควันรับทุกวัน,น,นเ,เนี่ยมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายอมีทางเลี่ยงไหมครับอาจารย์ ก็เลี่ยงออกไปจากฝุ่นควันอ้ปอยู่้างทางแค่นั้นเหรอจะให้เปลี่ยนอาชีพเลยคมันก็เป็นไปไม่ได้นะต้องใช้ไอ้แมสที่มันมีกรองอากาศนะคะอืแต่ว่าถ้าแพ้ผื่นคันมันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะมันยังโดนผิวอยู่นผิวหงอยู่ด้วยอ่าเสร็จแล้วทํายังไงใครมาบอกว่าบิมอะไรช่วยได้ก็คือมีพี่พี่สมัยนะคะที่เขาเป็นคนทานก่อนเขาแนะนา เพราะว่าเห็นอาการเราสงสารอืก็คือเวลามันขึ้นเนี่ยจะนอนไม่ได้คันหายใจไม่ออกอืก็แนะนําให้ทานบีมสีเขียวนะคะับน้ำมังคุด่ะคทานยังไงครับก็คือช่วงเช้าก็จะเป็นน้ํามังคุดหนึ่งถุงแล้วก็จะทานแคปซูลวันละสองเม็ดนะคะวันละสองเม็ดใช่ช่วงไหนคะงจะเป็นช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงก่อนนอนนะคะอย่างครั้งละเม็ด ครั้งละสองเลยค่ะครั้งละสองเม็ดใช่ค่ะวันละสี่เม็ดด้วยกันค่ะแล้วมาเห็นผลเมื่อทานไปเท่าไหร่ก็จะมาเห็นผลที่ชัดก็คือสองอาทิตย์นะคะสสจสเห็นผลผนเลยชัดค่ะเกิดอะไรขึ้นนะก็คือแบบมันรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นมันมันจะดีขึ้นนะมันมันก็ยังไม่ดีถึงเต็มร้อยแต่ว่ารู้สึกว่าเออร่างกายเรามันดีขึ้นผื่นที่เคยเป็นมันก็เริ่มจะจะยุบลงอ,อากาศ เวลาหายใจอย่างนี้ก็หายใจจะสะดวกขึ้นนะคะอ,อืแล้วเวลาเจออากาศร้อนเป็นไงฮะก็ไม่มีไม่ค่อยขึ้นนะคะก็คือจะจะจะขึ้นบ้างเฉพาะที่มันร้อนจัดๆแต่ถ้าอากาศร้อนธรรมดาก็จะไม่ขึ้นเราค่ะรู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นอาจารย์ครับบิมสูตสีเขียวเข้าไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายครับในกรณีของในกรณีนี้นะครับทั้งน้ำมังคุด แล้วก็แคปซูลสีเขียวมันร่วมด้วยช่วยกันทำนทั้งคู่จะทำให้เกิดสภาวะเม็ดเลือดขาว th1 เด่นกว่า th2 นะซึ่งจะทำให้ภาวะภูมิแพ้มันลดลงนะครับอาการภูมิแพ้ก็กลดลงแล้วนอกจากนี้จะมีการสร้างเม็ดเลือดขาว t regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลยครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่มันก็ร่วมด้วยช่วยกันงานวิจัยล่าสุดเ,เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับก็พบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า T-regulator ครับมากขึ้นนะอาการภูมิแพ้ก็จะลดลงนะเร็วขึ้นเพราะมันไปกดกัน T-regulator จะไปกด ทีเอสสองก็ควบคุมกันาานี่คือศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทําก็คือไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วก็ควบคุมกันเองจบคราวนี้ที่ต้องต้องทานบีมต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่า <c oughs> ก็จนกระทั่งอาการภูมิแพ้นั้นหายไปนะครับ,รบแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงกับสิ่งที่เราเคยแพ้นะครับก็ไปเจออีกทีมันก็อาจจะไม่ไม่เป็นง่ายเหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าไปท้าทายเจอบ่อยๆมันก็คงจะกลับมาครับสแสดงว่าอาการนี้มีโอกาสจะหายได้หายได้ครับอ๋อซึ่งโดยในในทางในทางการรักษาของแพทย์ก็จะได้แค่รักษาแค่ที่ปลายก็คือบรรเทาอาการมันเท่านั้นผมผมคงจะไม่บอกว่ารักษาของแพทย์นะฮะก็คือว่าการรักษาทั่วไปของใครก็แล้วแตาา่ถ้าหากว่ากินยาก็คือแก้ที่ปลายเหตุอืแต่ถ้าหากว่าเราใช้ศาสตร์ของภูมิกุ้มกันเข้าไป แล้วก็รู้ต้นเหตุของการแพ้ภูมิแพ้นั้นเราก็ไปปรับที่ต้นเหตหทุที่ต้นเหตุอทุกวันนี้ยังทานอยู่ค่ะทานอยู่แต่ว่าลดขนาดลงค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับก็ดีค่ะไม่ต้องใช้ยาไม่ไม่ใช้แล้วค่ะไม่ต้องไปฉีดยาค่ะไม่ฉีดแล้วค่ะเออสุขภาพก็แข็งแรงดีนะค,ค่ะดีค่ะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณลุงด้วย